เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำงานของตัว NVIDIA BOARD CAST นะครับว่าทำงานแบบไหนนะ อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาก่อนที่ตรงหน้าโปรแกรมกันก่อนนะ อย่างแรกนะครับที่ตัวหน้า default นะครับหรือหน้าเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะไปที่หน้า audio นะครับก็คือเสียงของเรานั่นเอง ตรงด้านซ้ายนี้นะครับก็คือเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวระบบโปรแกรมตัวระบบไมค์แบบไหนนะครับ ซึ่งมันมีให้เลือกเยอะมากนะครับผมอย่างผมเนี่ยเสียบทั้งหมด 3 ส่วน 3 ตัว อันแรกก็คือเว็บแคมนะครับเว็บแคมก็มีไมค์อันที่ 2 ก็คือ Focusrite นะครับก็คือตัว interface ของเราที่เสียบกับไมค์ตัวนี้ของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือ System Default นะครับที่ตั้งเป็น Web Camera ไว้อ่ะผมก็ตั้งเป็นผมเลือกเป็นตัว Focusrite นะครับตัวไมค์ของเราโดยตรง ถ้าใครตั้งเป็นเว็บแคมก็เลือกเว็บแคมได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการทำงานนะ อ่ะเดินลงมาด้านล่างนะครับ Microphone Effect นะครับก็คือเป็นเรื่องของการปรับเสียงผ่านตัวไมโครโฟนของเรานะครับ เราสามารถจะเลือกได้นะครับ ตั้งแต่ noise remove นะครับ เสียงลดเสียงลมนะครับผมหรือทำการปรับเสียงถ้าเกิดมีเสียงอะไรที่เข้ามารบกวนมากๆนะ อย่างผมเนี่ยเป็น Mic Dynamic ผมเลยไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เว็บแคมก็เปิดซะนะ อย่างฝั่งของตัว Room Echo นะครับ ก็คือเสียงที่เป็นเสียงก้องเสียงสะท้อนทั้งหลายนะครับ ก็เปิดโหมดตรงนี้นะครับ เลือกได้เลยนะครับผมซึ่งมีสามารถที่จะปรับตั้งค่า strength ได้ด้วยนะครับ ก็คือค่าความ ในส่วนของตัวความหนาแน่นของเอฟเฟกนั้นๆนะครับ ปรับมากก็จะมีเสียงเยอะมากนะครับ เสียงเอฟเฟกเยอะมากนะ อ่ะอันดับถัดมานะครับผม Speaker Effect นะครับผมก็คือสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ มี noise remove เหมือนกับข้างบนนะครับ แล้วก็ room echo remove เหมือนกับข้างบนเลยนะครับ ปรับได้เหมือนกันนะ อ่ะนอกจากนั้นนะครับ เรามีวิธีการทดสอบด้วยนะครับ ก็กดในฝั่งตัว record speech นะครับผมในส่วนนี้ก็คือสมมติว่าผมกดไปนะอ่ะผมกดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ นี่คือเนื้อเสียงนะครับ ผมสังเกตดูว่าเสียงมันจะ เบากว่านะครับ ผมเล็กกว่านะครับ เนื้อเสียงมันจะน้อยกว่า ถ้าเกิดเป็นแบบ input audio แต่ถ้าเกิดเป็น output audio เนี่ยมันจะ มีเนื้อเสียงที่เยอะกว่านะครับ สังเกตดูเนี่ยเนื้อเสียงมันเยอะกว่านะตัวที่เป็น output audio อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถจะไปเลือกตัว device ที่เป็นของตัว NVIDIA BOARD CAST ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะกด ลบเอฟเฟกทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตัว NVIDIA BOARD CAST ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็อันดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะ เลื่อนมานะครับที่ตัวคำว่าวิดีโอนะครับผม อ่ะวิดีโอนะไปลองดูนะครับ video effect มีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับผมเราเนี่ยสามารถที่จะปรับได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากได้แบบไหนบ้างนะอ่ะโอเคครับ อันนี้คือภาพที่ออกมาจากตัว NVIDIA BOARD CAST โดยตรงนะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูว่าภาพมันเป็นประมาณไหนนะครับ สมมติผมเปิด Effect นะครับ ในส่วนของตัว Virtual Background นะครับผมมันก็จะเบลอด้านหลังยิ่งเราลูดมาก มันก็จะยิ่งเบลอมากนะครับ อันนี้คือแล้วแต่สะดวกเลย Reflect ก็มีนะครับ อยากจะให้มันเป็นแบบข้างหลังเป็นแบบไหนนะครับ ผมเป็น เป็นภาพ background แบบไหนก็ทำได้นะครับผมกด remove ก็ได้นะครับ หายไปเลยทั้งหมด แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นตัวอื่นๆแทนนะครับ อันดับถัดไป Auto Frame นะครับผมก็คือถ้าเกิดเราทำการเลื่อนซ้ายขวานะครับ ทำการเลื่อนมันก็จะทำการเลื่อนตามของเรานะครับ หน้า อันดับต่อมา Video Noise Remove นะครับ ก็คือถ้าเกิดมันมีภาพ noise ถ้าเกิดมันกล้องไม่ดีจะมี noise เยอะๆเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับ ก็ไอภาพจุดๆรบกวนที่เป็นสี จุดๆเทาๆเวลาภาพมันมืดมากๆ ตัวกล้องเซ็นเซอร์ไม่ดีก็อาจจะทำให้มีผลได้นะครับ Eye Contact นะครับลองกดเปิดดู อันนี้หลายๆคนที่อาจจะชอบนะครับ ก็คือเวลาเราหันซ้ายขวาเนี่ย ตาเราจะยังอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ แม้ว่าเราจะกดลงไปดูด้านล่าง ด้านซ้ายด้านบนก็ยังติดอยู่นะครับ เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเหมือนสมจริงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆ มันจะเป็น AI อยู่นะครับ ถ้าตั้งใจดูจริงๆนะ แล้วก็ผมปิดไปแล้วนะครับอันดับถัดมานะครับ ผมมาลองดูตัวต่อนะ อันดับถัดไปนะครับ ก็คือปรับภาพนะครับ ให้มันมีความเป็นขอบดำๆมากขึ้นนะครับ ผมปรับ Vignette ได้นะครับผม สามารถที่จะทำการ Face Tracking ด้วยนะ Face Tracking ได้ด้วยนะ นี่ สมมุติเปิดตัวนี้ Face Tracking มันก็จะทำการ เรากดหน้าเลื่อน เราเลื่อนหน้าซ้ายขวา มันก็จอสีดำก็จะเลื่อนตามด้วยนะครับ อันนี้ใครชอบก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ โอเค Key Light นะครับ ไปลองดูอัน Key Light ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะทำหน้าใสๆก็ ไปใช้ตัวนี้ได้นะ เป็น beta อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ข้างบนเขียนว่า GPU High Load แล้วนะครับ คือมันใช้พลังงานการ์ดจอสูงมาก ผมปิดไปก่อน ผมปกติผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ นี่คือส่วนหลักๆนะครับทีนี้ Setting ก็จะอธิบายนะครับ ว่าตอนนี้เราใช้เวอร์ชันไหนแล้วนะ โอเค อันดับถัดไปนะครับ เราจะไปทำการเปิดให้ดูนะครับว่า เราจะไปทำการเปิดให้ดูนะครับว่าตัวระบบเนี่ยที่เวลาเราเข้าไปเลือกใช้ OBS เนี่ยจะต้องเลือกแบบไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราเข้ามานะครับที่ตัวหน้าตัว OBS เราก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เรามาเลื่อนดูนะ ตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปที่ตัวไฟล์นะครับ Setting นะ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาที่คำว่า Audio นะครับ เราจะเปิดเสียงให้ดูก่อนนะ เลื่อนลงมานะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่า เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอย่าง Monitoring Device นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Speaker แบบ NVIDIA Broadcast นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งของตัวไมค์ด้วยนะครับ เราก็จะมาดูกัน ตรงนี้มันจะมีฝั่งของตัวไมโครโฟน NVIDIA Broadcast กับตัว Focusrite นะครับผม 2 อย่างนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีปัญหายังไงนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปได้นะว่าผมทำไว้แล้วนะครับว่าถ้าเราเลือกแบบตัวNVIDIA Broadcast โดยที่เราไม่ได้ทำการลงตัวซอฟต์แวร์ของตัว interface ของเราหรือไมค์ของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้นะครับ ผมเลือกแบบ Focusrite นะครับ ไม่ได้เลือกแบบตัว NVIDIA Broadcast แต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะเสียบ USB จากไมค์โดยตรงก็ไปเลือกแบบ NVIDIA Broadcast ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าเกิดผมเนี่ย ผมลองเลือกแบบ Focusrite แล้วนะครับ กับตัว NVIDIA Broadcast เนี่ย ตัว NVIDIA Broadcast เนี่ยมันทำให้เสียงมัน peak สูงมากนะครับ ลองไปดูได้ว่าปัญหามันเป็นยังไงแล้วต้องแก้ยังไงนะครับผมอันดับถัดมาวิดีโอนะครับผมแล้วก็ไปดูวิดีโอกันวิดีโอเนี่ยเราสามารถจะเลือกได้ตรงนี้นะครับ เลือกที่จะเข้าที่ตัวกด add นะครับผม Video Capture Device นะครับแล้วก็เลือกไว้เลยนะครับ กดสมมุติผมเลือกเป็นเขียนว่า NVIDIA แล้วกัน กดโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาเลือกที่ตัว Camera NVIDIA Broadcast ได้เลยนะครับนี่ก็คือจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับสังเกตดูว่าถ้าเกิดใครไม่ได้สังเกตจะเห็นว่าในส่วนของตัวการทำงานเนี่ยเท่าที่ผมลองดูเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือต้องยอมรับจริงๆว่า NVIDIA Broadcast ถ้าเกิดเราใช้ตัวdevice ของเขาเนี่ยเลือกมาเนี่ยมันมีความรวดเร็วนะครับผมคือมันมีความเสถียรมากกว่า สามารถที่จะไปลองทดสอบกันดูได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะใช้ของตัวกล้องเสียบโดยตรงก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดส่วนผมตัวผมเองเนี่ยบางครั้งผมก็จะใช้ NVIDIA Broadcast เหมือนกันในการที่จะรันนะครับผมเราก็แค่ไป setting เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้เลือกไปเลือกกล้องที่ NVIDIA Broadcast ว่าเราจะเอากล้องไหนนะครับ อย่างผมเลือกของตัวกล้องหลักเป็นตัวกล้องใหญ่เป็นหลักนะครับ ไม่ได้เลือกตัวเว็บแคมนะถ้าเกิดเราเลือกตัวกล้องใหญ่ที่ตัว NVIDIA Broadcast แล้วเราก็มาเลือก NVIDIA Broadcast ใน OBS นั่นเองง่ายๆแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือวิธีการทำงานระบบคร่าวๆนะครับผมนี่คือในส่วนของตัวการจัดการนะ ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรยากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ สามารถที่จะดูได้ตาม playlist เลย คือมันไม่ได้แค่ใช้งานง่าย แต่ว่ามันมีปัญหาเวลาใช้งานจริงในบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าทำยังไงนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม หรือ setting ไม่ได้ก็มาลองพิมพ์คอมเมนต์กันดูนะครับจะลองหาคำตอบพร้อมกันนะครับ